ส่วนมากเมื่อพูดถึงครูเนี่ย คนเราส่วนใหญ่มักจะมองไปถึงครูที่สอนนักเรียนสอนเด็กทั่วไปแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เฉพาะนักเรียนหรือเด็กทั่วไปเท่านั้นที่ต้องการการสอนแม้กระทั่งสุนัขเองก็ต้องการการฝึกสอนเช่นเดียวกันเพราะตราบใดก็ตามที่มนุษย์เรานำ สุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเข้ามาอยู่ร่วมในสังคมของมนุษย์ เราก็จำเป็นที่จะต้องมีการฝึกสอนเขาเพื่อให้เขาเป็นสุนัขที่นิสัยดีมีความรู้มีการประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องในสังคมของมนุษย์ เราจึงต้องมีการฝึกสอนเขาเพราะฉะนั้นผมก็คือครูคนหนึ่งที่ทำการสอน เพียงแต่ไม่ใช่ครูที่สอนนักเรียนสอนคนทั่วไป เพราะลูกศิษย์ของผมคือสุนัข สุนัขซึ่งไม่สามารถสื่อสารกันด้วยภาษาคนได้เราจะต้องสื่อสารกันด้วยภาษากายสื่อสารกันด้วยใจเท่านั้นครับ